อันนี้อยากให้ดูนะคะ อาหารสำเร็จรูปที่เรามีตกค้างอยู่ในครัวเนี่ย เราจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นผัดไทยนะคะ เราจะมาทำดู เอาเส้นไปแช่สักครู่ แล้วเอามาลวกในน้ำร้อน แล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็จะเติมเครื่องปรุงส่วนที่เหลือ แต่เราจะไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ เราจะไม่ใส่ทั้งหมด เพราะว่าเราเป็นคน กลัว การปรุงรสที่เยอะ อันนี้เราก็ใช้น้ำมันในขวดเครื่องปรุงอะค่ะ เทลงกระทะ แล้วก็เอาไข่ลง2ฟองนะคะ ก็ทำให้ไข่แดงแตกนิดหนึ่งเพื่อที่เราจะทานกับเส้นที่เรา ลวกและคลุก น้ำปรุงรสไว้นิดหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำปรุงรสทั้งหมดที่มีมาให้ในชุดที่มัน จากผัดไทยเมื่อกี้ปาริดาแปลงเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะใช้เครื่องปรุงรสเนี่ยไม่ทั้งหมดกับที่เขาให้มา เพราะเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เราก็เลยแบ่ง ส่วนน้ำปรุงเนี่ยไปทำในสิ่งต่างๆนะคะ เราเอาน้ำปรุงไป ส่วนที่เป็นน้ำมันนะคะไป เหมือนกระทำไข่ดาวอะ2ฟองนะคะ เรามีถั่วงอกอยู่เราก็ใส่ลงไป เรามีต้นหอมอยู่เราก็ใส่ลงไป ใส่เยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะทานกับผัก กับน้ำชากับ กล้วยอะไรที่เรามีนะคะ กับปลีกล้วยที่เรามี มะนาวก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แต่เมื่อกี้ ปาริดาก็ใส่แล้วนะคะ อยากมาให้ดูว่าถ้ามีมะนาวก็เติมลงไป อันนี้ เป็นการนำในสิ่งที่เรามีอยู่ในครัวนะคะ อาหารสำเร็จรูปอะ แต่ถ้าเราปรุงตามหลักของเขาเลยนี่คือ รู้สึกว่ามันเข้มข้นมากอะเครื่อง น้ำปรุงรสเนี่ยมันเยอะเกินไปนะคะเส้นมันเห็นสีเนี้ย แต่รสชาติโอเคเลยนะคะ เพราะเรา ลวก น้ำร้อนก่อน แล้วก็มาคลุกกับน้ำปรุงที่เขาให้มา เล็กน้อย รสชาติมันก็จะดีเลย เพราะว่า น้ำปรุงมันไม่ได้ซึมเข้าเส้นนะ แต่รสชาติมันจะอยู่เคลือบที่ข้างนอก ถือว่ารสชาติเนี่ยอร่อยกว่า การผัดตามที่เขาบอกที่ข้างขวดอีกนะคะ แล้วก็กินกับปลีกล้วย ตรงไข่ก็จะมีรส จัดจ้านหน่อย เพราะว่าเราใช้ น้ำปรุงในการ ทำไข่ดาวนะคะ ถือว่าอร่อยเกินคาดนะคะ ผักที่เรามีในครัว เราก็มาเพิ่มเข้าไป ทานคำโตๆให้สะใจเลยนะคะ เครื่องปรุงยังอยู่ ปกติอะ เวลาซื้อ ไอ้พวกสำเร็จรูปต่างๆอะ มาปรุงอะ ส่วนมากปาริดาจะปรุงเพิ่มนะคะมันไม่ได้รสตามต้องการ แต่ทำให้ทีนี้คือ เครื่องเหลือค่ะเหลือ เท่ากับว่าเราว่า ลดความเป็นเกลือเป็นน้ำตาลลงไป อิ่มไหมอิ่มมากเลยเนี่ย บัลเล่มเลย ใบบัวบกมันก็ เข้ากันดีกับผัดไทย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอให้ได้รับความเพลิดเพลิน ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็เอาไปดัดแปลงทำ ในสิ่งที่เรามีอยู่ในครัวหรือว่าสิ่งง่ายๆสิ่งใกล้ตัวจริงๆเนี่ย เมนูไอ้ซองเมื่อกี้นะ ถ้าปรุงอาจจะเพิ่มไข่หรือหมูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะทานได้2คนอิ่มสบายๆเลยนะคะแล้วก็เพิ่มผักเพิ่ม ผลไม้อะไรเข้าไป ได้มื้ออร่อยแบบสบายเลยค่ะ Thanks so much for visiting my channel palida77. Hope all of you enjoyable from my video. See you next video. Thanks again. Bye bye.